สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมัดไหมชาแนลกันอีกนะคะ วันนี้คุณแม่มีคลิปของเจ้าบุหลง ซึ่งเป็นแมวตัวหนึ่งของน้องมัดไหมค่ะ เจ้าบุหลงเป็นแมวที่น้องมัดไหมเก็บมาเลี้ยงค่ะ เมื่อตอนที่มันยังเป็นลูกแมวอยู่ค่ะ มันเคยถูกสุนัขข้างบ้านนะคะ กัดจนเป็นแผล แล้วก็น้องมัดไหมกับคุณแม่ก็เอามารักษานะคะ แล้วก็เลี้ยงไว้ได้ประมาณ น่าจะเจ้าบุหลงน่าจะอายุประมาณขวบกว่าๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะซุกซนค่ะ คุณแม่พาเจ้าบุหลงมาวิ่งเล่นในสวนหน้าบ้านนะคะ ดูเจ้าบุหลงก็จะสนุกสนานวิ่งเล่นตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ค่อยจะหยุดอยู่นิ่งสักเท่าไหร่ ความจริงแล้วการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็ควรจะมีพื้นที่และบริเวณให้เขาไว้วิ่งเล่นนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงถ้าอยู่แต่ในห้องก็คงจะเบื่อมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ออกมาวิ่งเล่นบ้างอะค่ะ สำหรับน้องๆหรือเด็กๆที่ไม่มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นเนี่ย คุณแม่แนะนำว่า อืม ไม่ควรจะเลี้ยงอะค่ะ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะเลี้ยงจริงๆก็คือควรจะมีเวลาพาเขาออกไปวิ่งเล่นบ้างอะค่ะ ค่ะ มาดูความน่ารักของเจ้าบุหลงสมาชิกใหม่ของน้องมัดไหมนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงของน้องมัดไหมตัวเก่งเลยค่ะ เจ้าบุญหลงอะค่ะ ค่อนข้างจะมีนิสัยเหมือนลูกแมวค่ะ ชอบเล่นชอบซน แล้วก็ชอบเล่นกับน้องมัดไหมมาก จะต่างกับแมวตัวที่มีอยู่ตัวอื่นๆนะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นแมวสูงอายุนิดนึง จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ อ่า เจ้าบุญหลงก็เลยกลายเป็นแมวตัวเก่งของน้องมัดไหมค่ะ
ฝากติดตามช่องมัดไหมชาแนลด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ